กินบ่ทำหวานมักตาลฮึ บ่ กินอยู่หวานมักตาลนี่
กิน มันมันยังอ่อนอยู่นะ
พอดีบ่ซ้ำเนาะ บ่แก่
ซ้ำหมากมันยังอ่อนอยู่
หนึ่งตาสองตาสามตาหน่อยนี่มีสามตา
ยังอ่อนอยู่เลยนะ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเที่ยงพี่น้องจ๋าพอๆกับบ่าวเมและกับเด็กๆคือเก่าพี่น้องจ๋า
สบายดี
พากันพาลูกตาตั้งแต่เมื่อวานบ่แล้วมันหลายเกินเนาะกลัวสิเละกลัวสิได้
สบายดีป้าลุง
ขนาดเจ้าเขาเจ้ามาถามสื่อยังผ่ายังบ่ทันได้ ผ่านี่ยากกว่าขึ้นอีกขึ้นมันยังว่าบ่ยากเด้เขาเจ้าตัดตุ่มตุ่มตุ่มลงมา โอ้มันอ่อนโพด จะตัดจังไดนั่น อันซ้ำนี่นะพอดีซ้ำนี่กรุบๆนี่ กลัวสิผ่าได้ขนาดนี้ก็เบิดหลายแซงอยู่ แต่ว่าผ้ากะเขาเจ้ามีเทคนิคมีวิธีเขาเจ้าอยู่ แล้วแต่หลายคนบางคนก็สิผ่าแบบอันนี้ลงไปเลย ว่าสิอันเฮ็ดหวานมักตาลเนี่ยพี่น้องซื้ออันน้ำตาลกับกะทิมา กินบ่ทำหวานมักตาล
กิน เพื่อนไอ้ลอยเห็ดใส่บักอื้อน้ำสิเป็นบักอื้อลอยแก้วแล้วเว้นบักตาลอยแก้ว
อันนี้น่ะ แบบว่าพอดีแบบเป็นวุ้นนะนะพี่น้อง ถ้าแบบสิเอาแข็งๆกรุบๆนะเวลาไปต้มมันสิแข็งอีกมันสิบ่แซ่บ ออกแบบอ่อนๆเป็นวุ้นๆนะ เฮาเฮ็ดเป็นเส้นๆคล้ายคืออันลอดช่องอ่ะเด้
พอใส่ก็มา
เฮ็ดคือลอดช่องสิงคโปร์นะเฮาหั่นเป็นชิ้นๆๆเป็นเส้นนะ แล้วมันสิเข้ากันกะทิหอมหวาน แซ่บพี่น้อง
สบายดี
กว่าสิผ่าได้ตาหนึ่งบ่ได้เรื่องง่าย นี่
ไม่ใช่ไม่
นี่
นี่
อันนี้สิเอาไว้เฮ็ดหวานพี่น้องซ้ำนี่พอดีแซ่บเขาบอกว่าอยู่ไทยเด้อแพงขายเป็นกิโลกิโลละร้อย
เลยละเลย
ร้อยหรือร้อยซาวว่าซั่น อัน เจ็ดแปดตาห้าสิบบาท แต่ว่าอยู่ลาวเนี่ยถูกพี่น้องเขาเจ้าขายอยู่ หกตาซาวบาทยี่สิบบาท หกตา เมื่อนั้น มักตาลดหนึ่งอามาล่าไปขายได้หกร้อยบาท โพดโพ เต็มรถบักเต็มคันรถ
แจกน้ำเลย
แต่ว่าอันนี้เบิร์ดแล้วมักตาลรอบสุดท้ายแต่รอบเป็นอีกรอบใหม่
แจกน้ำแถมน้ำเลยนะ
อามาล่าแจกน้ำแทงกันมา
ไปซักแล้ว
นี่พี่น้องจ๋า อันนี้วิธีการผ่าของบอหมี แต่ว่านี่อ่อนพี่น้อง แต่ลูกตาลเขาบอกกินหลายบ่ดี มันอืด
เป็นก็
เบิดแล้วยังเหลือแซงสุดท้าย
ขาวไปเลย
เขาเจ้ามายังทำคือเสียงเซลๆอยู่ นี่ ลูกตาล กินบัตรมาภาษาลูกตาลในใช้เอามา เอาเมื่อกี้ผ้าในใช้เพื่อสามลูกสี่ลูกเบิดแล้ว
นั่นมาใส่ลูกหนึ่งมาชิมอลูกหนึ่ง
หมดแล้วลูกสุดท้าย ทำเป็นขายได้บ่พอสองร้อยบน ขนาดเต็มรถอันไทยอันมาล่าไปขายยังได้แค่หกร้อย
แจกน้ำแจกน้ำบ่จัก
นี่อ่อน อันนี้มันจะเป็นสี่ตาพี่น้องนับเบิง ปาดเบิงหนึ่งสองสามสี่
นั่นน่ะไอ้ทางเนี้ยน่ะเขาเห็นอยู่สี่ตา สี่เหลี่ยมตา
เดี๋ยวจะไว้ทำลูกตาลพี่น้องจ๋า ก่อนจะอ่าทำลูกตาลก็จะไปกินข้าวก่อนอุ้ย
โอ้ยน้ำเกีย
น้ำบ่หลายขึ้นน้ำหมกผ้า
คือข้าย
ถ้าว่าเขาปอกขามคืนนี่มันสีอันนั่น มันสีแดง
ยาน้ำเกียสิตา
นี่อ่อนพอดีทำ
อุ้ยน้ำเกีย
โอ้ยหมุนโพด
มุน ปันดื้อ
ป้าป้าไปกินข้าวกันนะป้า พอพอ
บ่เลยต้องมาผ่าใหม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่มีจะไปทำอ่าหวานลูกตาลนะมื้อนี้ ซื้อกะทิกับน้ำตาลเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะไปเฮ็ดหวานก็จะไปกินข้าวกันพี่น้องป้าป้า
ให้มาแกงได้สนุก
ลูกตาล ก่อนจะไปกินหวานลูกตาลก็มากินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้องจ๋า หันมาทางนี้เพราะว่ากินข้าวเที่ยงกับแกงหน่อไม้อีกแล้ว
พี่น้อง มาเด้อแกงหน่อไม้ตอนบ่าย
อ้าวมันนี่คือแขกคนหลายแท้เหรอ
หลาย
พี่น้องบ่มีสิแอบส่องบางนิดๆผู้เฒ่าเขาเจ้ามาหยังเอา เขาเจ้ามีข่าวดียังเบ้าเอื้อ
จังว่าอยู่เด้อ
บ่คือมาแอบซุ่มมาแอบอันฟังอยู่เหรอ
รุ่นรุ่น หมูหมูตั้งอยู่บ่มีเลย
ฮะ ที่มานั่งอยู่ตรงนี้บ่นั่งอย่างนั้นนั่งมาแอบฟังเขาเจ้าคุยกัน เห็นว่ามีงัวมีหมูอยู่เอา มีงานยังเนาะ
งานขอสาว
เอาแม่นบอกวิอย่าพาปากนะยายอันนี้ ขอผู้ใดน้องเหมยติ เหมย เขาจะมาขอเจ้าว่าจะดิ ว่า อุ้ยพี่น้อง สงสัยอัน แม่น้องเหมยสิได้ลูกเขยบ่
ไว้อีกแล้ว
มาพี่น้องจ๋ากินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง ผู้ใดแกงนี่
แม่น้องเมย
ฝีมือแม่น้องเหมยพี่น้องจ๋า รอลุ้นว่าจะมีข่าวดีอะไรเกาะ
ลุง
เอามากระถินน่ะ
ชาเก็บมา
มากระถิน โอ้ยเสียวขึ้นกระตุกก็บอกขึ้น
ข่าวดีพี่จังว่าเป็นข้าง
โอ้ย เอา พี่น้องเมื่อนี้ก็สิมีอันผู้เฒ่าผู้แก่มาหลายพอสมควรก็บ่รู้อ่ะ เขาเจ้ามีเรื่องคุยอันหยัง เนี่ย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 ผู้เฒ่าเนี่ย เอาเจ้าว่าเขามายังเกาะเมื่อกี้นี่มีใหญ่ เฮ้อ เจ้าว่าเขามายังเกาะ
เด้เป็นใหญ่นี่ก็
เจ้าว่าเมื่อกี้นี่เขามาหยัง
ให้ว่าบ่
เจ้าเลยว่า
มาขอบ่าวขอสาว
ผู้ใดบาดดีในเฮือนเฮานี่ เห็นแต่น้องเมยนั่นแหละ เมย
นางสาวก็หลายคนแล้วล่ะ
ไปซุ่มแอบเพิ่งผู้ใด
สวรรค์
สวรรค์บ่นั่งนี่นะเอ้าแม่นบ่ สิงานแต่งสวรรค์บ่นี่นะเฮ้อพี่น้อง เอาเงียบเงียบสิให้เพิ่นฟัง งาน มีผู้ใหญ่บ้านมาพร้อม สาวเมยหรือสาววัน
สาวลอยสิมาน
หรือว่าสาวลอย เอาแม่นอยู่บ่
สามสาวในผู้ใดสิมา
บ่แม่นยายรุ่นติสิได้ลูกเขยน่ะ
บ่แม่นยายรวย
อ้าวแม่นติ
เออ
ว่ายายนี่ก็อย่าปากมากหลาย
เป็นยังดอกพี่น้อง
ไอ้ยายรุ่นกระซิบเบาๆพี่น้องจ๋าบ่ได้ยินดอก
เป็นยังดอก
แล้วจะมาถามเขาอยากมาแต่เออหันนี่อันนี้
เพิ่นมาถามถามซื่อๆ
สรุปพี่น้องจ๋าเห็นว่าผู้เฒ่าผู้แก่มาทาบทาม
เอามาให้แม่เฒ่าน้อยๆแม่เฒ่าจะสด
สรุปมื้อนี้ก็คือ ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งฝ่ายชายเขาเจ้ามาทาบทาม สาวลอยคือมาคุย เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้ ยังบ่ได้อันนี้ดอกแค่แบบทาบทามคุยรายละเอียดซื่อ
หน่อใหญ่ก็เอาใหญ่
โอ้ยยายไม่ใหญ่ได้ข้าวเฮ็ดปวกออกเจ้าบ่ได้ไปหาเฮ็ดปวกนำเขาติ
บ่เงื่อนกันอยู่ไปบ่ได้เอ้ย
เอา เพิ่นยากแต่ก้าวหน้าว่าแต่เฮ็ดออกเพิ่นสิไปกับอัน
ต้องตื้มมันได้เห็นเป็นอ่ะ
นั่น
บ่
เอาอยู่พุ่นน่ะเขาไปหามื้อเช้าอยู่ว่าได้พุละกะต้าพุละกะต้าแหม
ทางไหน
ทางนะโม
มันออกทางนั้นบัดนี้
เนาะแต่ว่าครั้งที่แล้วมันบ่ได้ค่อยออกเลยคือทางเฮาได้
บาลินะได้เป็นกระตานี่มาเอาหน้าอะยังนี่ อืม บาลิน่ะ ไปนะ
ยายรุ่นบ่ได้ไปย่างหาเห็ดปวกบ่มื้อแลง
มาแล้วว่าจะไปอีกอยู่เลยจังโง่เฮ้ย
มื้อเช้านี่เพิ่นไปอยู่หัดได้บ่หลายได้พอแกง
ยังว่า โอ้
บ่ายแล้วบ่บ่ายโมง
ยลงไปห้องผู้ไปได้หมู่นึงอยู่อันแคมพายสิแหละ มันดำเฮ้ยคือกันก็ใบว่าเน่ามันหลดบ่เห็นหุ่ง
มันเป็นเห็ดปวกอันนั้นบ่เห็ดปวกน้อย
จิก
บ่แม่นปวกจิกเดือนสิยามเกี่ยวข้าวพู้เฮ็ดปวกกลางเดี๋ยวนี้
เออเห็ดปวกกลาง
บาดเลาะมาโคกบ่แม่เท้าออกบ่อนเก้าเฮ็ดปวกใหญ่คือเก่า
กลางก็ได้นี่นี่ ซ้ำนี่ ลูกข่อยเอามาน่ะซ้ำนี่เฮ็ด
เอ้ย ในกอไผ่ยายเฉิดน่ะจูบใหญ่
ไปห้องที่บ่ได้ก็ดอก
ผู้ใดเนี่ยไปยายรุ่นมื้อเช้านี่นะ
ยายรวยอำมาลา แล่น้ำก้น พรชัย ได้ถ้วยนึ่งแล้วเอามาแกงก็ได้
ไปนำกันบ่กับเจ้านะ
ไปน้ำกันแล้ว
เลาะทั้งห้วยบงทางนี้ได้บ่ได้เลาะบ่
ฮะ
ทั้งห้วยบงทางนี้ไหม
ยามเพิ่นคือลงเฮือน
บ่บ่ได้ไป บ่มีนะในหัวบัดมาโคกมันออกหมองเก้า
เออมันออกอยู่แถวโคก เห็ดปวกกลางออกแล้วพี่น้องแต่ว่ารอบนี้คือสิบ่ค่อยหลาย
ในหนทางบ่ดันในได้บ่อนยายวงเก็บดอกให้น้อยอันนั้นนั่นเหงาเหมือนเองว่าเฮ็ดพี่เบื่อ เป็นไงว่าเอาจูบเฮ็ดปัวพวกง่ายเอาเข้าไปเที่ยวเพราะว่ายายรวยแล่นไปขางกกเหมือนว่าลอกๆในขางกกเหมือน
อืม
ในหนทางบ่ดันแต่เกิดมาคกย่อเลยพี่เท้า
อืมอืมมาหันนะ
ออกเละออกเละมองเก้าเลย
แต่ว่าอำบ่อำมาลานางบ่อยู่พี่น้อง
ไปตอง
นางไปอันเฮ็ดอ่าทำพาสปอร์ตเนาะ ไปเดินเรื่องทำพาสปอร์ตจะไปเที่ยวประเทศไทยเพิ่นว่า เพิ่นน่ะบ่มีพาสปอร์ตอันเล่มเก่าเพิ่นน่ะมันมันหมดอายุเนาะแต่ของบ่มีน่ะยังหลายปีอยู่
บ่ได้หนูจะคือบ่เอา
เพราะเพราะว่าช่วงนี้นะเขาเปิดอ่าเปิดท่องเที่ยวแล้วฝั่งไทยเพิ่นเขาเจ้าก็
ยามคือลงเฮือน บ่
มาเที่ยวอยู่ลาวหลายพี่น้อง
เป็นหยังคือลงมาป่าเพิ่นอยาก
เพิ่นเลยว่าสิไปอัน
แล้วแหละ
เออ มีแต่เบอร์นั้นมันเอาหมูมาให้
มา
มาฮื้อแล้วมาขอส่ง
มื้อใดนะพ่อใหญ่
วันศุกร์
วันศุกร์
เฮาสิได้
มื้อฮื้อ
นี้จากเจ้าอยู่บ่
มื้อฮื้อ
เอา
มาแล้ว
พี่น้องสรุปแล้วก็ได้มื้อได้เว้นแล้วได้บาดนี้นะ
เออ
มื้อนี้วันพุธ
เออมืดประมาณ
มื้อวันศุกร์มื้อฮื้อวันศุกร์
จักขันนะเป็นเดือนหกละถ้านี่ได้เนาะ
สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ดคำ
อันนี้นะคือ
เป็นเดือนหกตาเป็นเดือนหกอะนะ
มาขอบ่บัดนี้นะ
เจ้า
มื้อนี้นะคือมาทาบทามผู้เฒ่าผู้แก่มาเว้า
มา
และมื้อมื้อวันศุกร์นะมาขอ
มาส่งขอส่งเลย
เอาหมูเอาไปละ
ขอส่ง
ขอส่งเลยเพิ่นบอกเพิ่น
โอ้พี่น้องจ้า โอ้ยบ้านสิมีงานอีกแล้วขออุบไว้ก่อน <laughs> ฮู้แค่นี้แหละเพราะว่าบ่มีก็บ่ฮู้รายละเอียด อันได้ยินแต่เขาเจ้าคุยกันอยู่แต่ว่าเฮาบ่แม่นผู้เฒ่าผู้แก่เนาะก็เลยบ่ได้คุยกับเขาเจ้าเลยบ่ฮู้เรื่อง เดี๋ยวฮอดมื้อพู้นแหละจั่งสิอ่าฮู้รายละเอียด แต่ฮู้แต่ว่าวันศุกร์ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หลายคนตื่นและบาน
อืมอันนี้แค่มาแต่พี่ตาน้องเพิ่น
ถามเนาะ
อ่าอ่าบ่จักได้เนาะคันขอลายมันได้ก็บ่ฮู้ได้แต่ละบ้านมันบ่คือกันหั่นน่ะ
ต้องมาถามก่อนนะ
เออมาถามซะก่อนมันจังฮู้
มื้อนี้คือมาทาบทามผู้เฒ่าผู้แก่มาทาบทาม ทาบทามไว้แต่วันศุกร์สิมาขอว่าซั่นพี่น้อง สรุปก็คือจะมาขอสาวลอยนั่นเองเนาะหลายคนก็สิอาจสิเคยฮู้มาก่อนแล้ว
คนไทยคือมันกินคนไทย
ก็ลอยกับไผ
อืมสรุปจะมีงานมาเตรียมงานอีกแล้วบ่นี่เหรอโอ้ย
แล้วเจ้าห้ามบ่ได้จะ
บ่เป็นหยังดอกงานขอซื่อเนาะเขาเจ้าก็บ่ได้หยังมากมายมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ฝั่งนั้นฝั่งนี้ล่ะวะ
มันก็มีกินอยู่แล้ว
มีกินอยู่แต่บ่ได้หาชาวบ้านล่ะวะ
หาแต่พี่น้อง
หาแต่โคตรแต่วง
โคตรลูกตาเลย
อืมผูกแขนผูกหยังบ่เอา
แค่น้อย
ก็ถือว่าก็
ส่งไปเนาะมันก็ต้องผูก
เนาะก็สิว่างานน้อยก็บ่น้อยแต่ก็ใหญ่เติบอยู่
เติบหนึ่ง
อืม
น้อยบ่เป็นดอกบ่มีเพราะว่า
อายา คืออยากได้ยินอันข่าวแว่วๆงานวันเกิดนางมื้อใดสิวันเกิดนาง
วันที่สิบสี่
นะ
ฮะ
วันที่สิบสี่
วันเกิดเพิ่นนะ
เออได้ยิน
เอาคอยเป็นน้าบ่าวข้อยก็บ่ได้ฮู้เรื่องเลยได้ยินแต่เขาเว้าที่สิบสี่
เกิดวันที่สิบสี่อันนี้บ่แม่น
อีนี่น้อยกว่าในเฮือนสิบสาม
ขอใส่อันมันเกิดเลยบ่นี่
วันศุกร์วันที่เท่าไหร่ที่แปด
เอาวันที่หกว่าบ้านกับวันที่แปด
วันนี้วันที่แปด
เออแปดที่เก้าที่สิบที่เก้า
เดือนก่อนสิขึ้นมาลงของการอยู่
อ่ะกิน กินแล้วอย่าพาเอาเมื่อได้เมียถ้ากินหวานมักตาลต่อขอเศษหวานมักตาลสู้กิน ตอนแรกว่าเศษบัวลอยซื้ออันแป้งมาเรียบร้อย แต่ว่าลูกตาลนั้นไปขึ้นมาเมื่อวานนี่ก็เลยเศษหวานลูกตาลก่อนเนาะแซ่บเด้อพี่น้องจ๋าหวานลูกตาล มานั่งปอกอีกได้บาดนี่นะปอกอันเปลือกแล้วสิมานั่งปอกอันนี้อันนี้อีก เอาแต่เนื้อมันแล้วก็ไปล้างน้ำแล้วมาหั่นเป็นเส้นเป็นเส้นแซ่บ เมนูตอนเที่ยงก็จะเป็นแกงหน่อไม้ รอบบ่ายก็จะเป็นหวานลูกตาล ปาดคือแซ่บคักแท้
เดือนสองเนาะ ไปอยากซาไปเต็งเหรอ
เออ
เมื่อกี้นะขอมาทับท่าว่าสิมาจากหูจักว่ามือขอ ทางนี้ว่างให้มือใดเลยมันเฮามาขอเต็งว่ะ ว่าว่าให้บทสัญญาไว้หัวหัวมันเป็นบ่เตียงบ่คือบ่เคยได้ยินเตียงว่ะ
มันจะบ่มาขอเป็นสัญญาไว้ก่อนแล้วเนาะ
นั่นแหละพี่น้องตามนั่นเนาะ สรุปแล้วบ้านนี้จะมีงานอีกรอบ เดี๋ยวพังเบิ่งพุ่นแหละฮอดมื้อ
มาถามมาขอแล้ว
อ๋อมันมีมันก็มี
ขอแล้วก็ส่งเลย
เฮ็ดหลายเทื่อ
หลายเนาะหลายคน
เฮ็ดเฮ็ดได้กะ
ได้อยู่เรือนพระเจ้า
อ้าว
คนตื่นมาจากดับได้เนาะ
บ่ค่อยเห็นยาวกว่านี้เด้อตกโคตรเจ้า
อยู่เรือนในบ้านเลย
เอาสรุปนี่เฮาจะได้มีอัน
ระหว่างใด
สมาชิกเพิ่มบ่ยายรุ่น มีคนมาเฮ็ดนาซอยเพิ่มตินี่ โอ้ยเนาะคือมาเหมาะเจาะแท้ สิลงนา
เอามาใส่หน้าโลดนะ
โอ้ยบาทนี่นะ
หลายคนเป็นบริจาคหรอก
ข่อยก็สิสบายตัวบาดนี้ข่อยก็สินอนเว้นเอา
โอ้ยเดี๋ยวจะอยู่บ่ได้
เป็นพ่อครัวคือเก่าเลย
อายา
เว้นบ่ได้ดอกหัวหน้า
หำบ่เลย
อย่าว่าหลายพี่น้องเสมอก็บ่มีเวลานอนดอกแต่ละมื้อ
เพื่อนน่ะ
สรุปก็มีสมาชิกมาทำนาเพิ่มว่าซั่น
เพื่อนไผ
เพื่อน
ร้อยนี่ เพิ่งไปอีก
แม่นบ้านบ้านเทิงพูด
เออพี่น้องจ๋ามาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้ารอกินหวานลูกตาลต่อไปไปแล้วพี่น้อง สบายดี
ยาย